เยอะนะ
ครับไม่เป็นไรครับเป็นภารกิจเป็นหน้าที่แล้วครับอันเรื่องนี้นะครับในการที่จะช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็เดี๋ยวก็จะได้เร่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูข้อมูลว่าจะมีช่องทางยังไงได้บ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เคยเรียนกับพี่อุเทนนะครับว่าเฉพาะหน้าใช่แต่ทำไงที่จะให้เขาไปต่อได้
อืม
ได้ครับครับครับ
นะครับนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณครับท่านอุเทนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณพี่ถนอมคุณจิมมี่ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้ในข้อมูลของท่านผอ.ก็ติดตามเรื่องของการดูแลผู้ใช้บริการจิตเวชในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของพิษณุโลกท่านผอ.ก็ทำงานทุกวันเลยนะคะพี่หนอม
ครับ ทุกวันทุกวัน
ในการประสานสถานการณ์โควิด
ปัญหาคนเราก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะชีวิตมันมีแต่ความไม่แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ทรัพย์สินเงินทองแล้วสักวันหนึ่งก็มีคนล่มจมก็ได้นะ
เปรี้ยวป่ะ
ใช่ อันนี้จริงค่ะ
คนที่วันนี้ลำบากก็ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไม่มีโอกาสเลย
อืม
นะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะวันนี้คือวันที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เมื่อวานที่ผ่านมาหรือพรุ่งนี้ที่ยังมาไม่ถึงวันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ จะเป็นผลของพรุ่งนี้ แล้วก็อาจจะเป็นผลของอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ลบเมื่อกี้ออก
ไปป้าเพียน
เอาไปที่
อะไร
ครับ
ป้าเพียน
ไม่
นั่งไม่ค่อยดี
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ดูไม่ได้ท้ายดูอีนี่
คุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปอย่างเดียว
ค่ะโอ้
ป้าเพีย
ดูคลิปเงียบเงียบ
ป้าเพียน
นอายุ85แล้วเนาะอยู่เขาย้อยเพชรบุรีนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เมื่อเช้ามานั่งผมก่อนเข้าห้องส่งมาก็มานั่งรับสายอยู่โทรป้าเพียนโทรมาคนแรกเลย
อืม อืม
นี่ที่ทำการสำนักงานของคุณถนอมหรือเปล่าอ่ะ
ที่ทำการเลย
ถามว่าสำนักงานของคุณถนอมหรือเปล่าบอกใช่ใช่ใช่ป้าอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ เออ เออ
อยู่เขาย้อยเพชรบุรีเป็นอะไรอ่ะเพื่อนบ้านเขามาวัดที่วัดไปวัดมาเข้ามาที่ป้าป้าไปค้านแล้วไงอ่ะเขาก็ไปฟ้องศาลผลเป็นยังไงอ่ะแพ้เอาแพ้ยังไงอ่ะ
อืม อืม
นอกจากเสียที่แล้วเสียเงินให้เขาอีก10,000อีกเอาเกิดอะไรขึ้นล่ะป้านั่นแหละป้าก็ไม่รู้
อ้าว
ป้าก็เสียใจจ้างทนายไปก็ไปทำปรากฏก็แพ้คดีใช่ไหม
อืม เพิ่งตัดสินไปใช่ไหม
แล้วตัดสินเมื่อไหร่ 22 กุมภา
เขาทำให้ฉันแผลอะทนายอะ
โอ้
22 กุมภาตัดสินใช่ไหมป้าใช่ไหม
หา
ตัดสินเมื่อ22 กุมภาที่ผ่านมา22 กุมภา
อืม
ค่ะค่ะค่ะ